สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือประสบการณ์ตรงจากทัวร์นาเมนต์บาคาร่าที่ Marina Bay Sands สิงคโปร์เมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่ง M B S เนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเป็นเหมือนศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกเลย แล้วก็เอ่อดึงดูดเงินเยอะมาก บรรยากาศมันก็คงพิเศษน่าดูอะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศที่นั่นมันส่งผลต่อเกมเยอะเหมือนกันนะคะ ความกดดัน ความอลังการต่าง
ทีนี้มาดูเรื่องกติกาคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับรอบคัดเลือกเนี่ยเหมือนจะตรงไปตรงมานะ คือทุกคนได้ชิปมาเท่ากันเลย คนละ หนึ่ง ล้านเหรียญแล้วก็เล่นกัน หก เกม
ๆ อืม ต้องเล่นทุกเกมด้วยนะคะ
ใช่ครับ ต้องลงเดิมพันทุกเกม ขั้นต่ำก็ ห้าหมื่น สูงสุดคือเต็ม max เลย หนึ่ง ล้าน แล้วก็ใครชิปเยอะสุด สิบห้า คนก็เข้ารอบไป
ฟังดูก็เหมือนจะวัดฝีมือการแทง Player Banker ธรรมดาธรรมดานะคะ
ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่แต่มันมีจุดที่แบบโคตรพีคเลย คือผู้ชนะรอบนั้นนะครับทำชิปได้ถึง เก้า ล้านกว่าเหรียญ
โห เก้า ล้านกว่า
ใช่ครับ เก้า ล้านกว่า ทีนี้ก็งงสิครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเราแทง Player Banker ชนะ หก เกมติดเลยนะ เกมละล้านเต็มที่กำไรก็ หก ล้าน ถูกไหมครับ บวกทุนเริ่มอีก หนึ่ง ล้าน ก็ก็ควรจะเป็น เจ็ด ล้านสิ
ใช่ค่ะ ตามทฤษฎีถ้าเล่นแค่ Player Banker มันได้สูงสุดแค่นั้น
แล้วและไอ้ส่วนที่เกินมาทั้งเยอะแยะ สอง ล้านกว่าเนี่ย มันมันมาจากไหนกันล่ะครับ
อ๋อ เนี่ยแหละค่ะ คำตอบมันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า side bet หรือว่าการเดิมพันข้างเคียง
Side bet
ค่ะ ที่ M B S เนี่ยเขาจะมีตัวเลือกเดิมพันพิเศษพวกนี้อยู่ ซึ่งเอ่ออัตราจ่ายมันสูงมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ สูงแบบพลิกเกมได้เลย
สูงขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ตัวเด่นๆเลยก็เช่น Dragon ถ้าฝั่ง Player ชนะที่ เจ็ด แต้ม แล้วมีเงื่อนไขพิเศษอีกนิดหน่อย หรือ Tiger ถ้า Banker ชนะที่ หก แต้ม แบบในบางรูปแบบนะคะ อัตราจ่ายนี่อาจจะพุ่งไปถึง ห้าสิบ เท่า
ห้าสิบ เท่า
หรือบางเงื่อนไขของ Dragon อาจจะถึงร้อยเท่าเลยก็มีค่ะ
โหร้อยเท่า สุดยอดไปเลย แสดงว่าเอ่อนี่มันไม่ใช่แค่การเดา Player Banker แบบเดิมๆ แล้วสิครับ มันมันเปลี่ยนวิธีคิดในการเล่นไปเลยหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ มันเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขันไปเยอะมาก จริง ๆ การแทง tie หรือเสมอที่จ่าย แปด เท่าเนี่ย กลายเป็นเรื่องแบบธรรมดาไปเลยเมื่อเทียบกับ side bet พวกนี้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
ผู้เข้าแข่งขันที่เก่งๆ หรือคนที่ต้องการทำคะแนนสูงๆ ในทัวร์นาเมนต์แบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้มองแค่ว่าใครจะชนะ แต่เขาจะมองหาจังหวะด้วยว่าจะชนะด้วยแต้มพิเศษแบบไหนถึงจะได้ตัวคูณจาก side bet
เหมือนต้องลุ้น สอง ต่อ สาม ต่อไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ผู้เข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์ที่ว่าเนี่ย ทุกคนเลยนะคะ มีชิปเกิน ห้า ล้านเหรียญหมดเลย
โอ้โห ทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่ากลยุทธ์หลักๆ เนี่ย มันคือการล่า side bet นี่แหละ ไม่ใช่แค่การแทง player banker ให้ถูกไปเรื่อย
เข้าใจภาพใหญ่แล้วครับ น่าสนใจมาก ทีนี้พอกลับมาดูประสบการณ์ตรงของผู้เข้าแข่งขันท่านนี้ที่เขาบันทึกไว้นะครับ เขาได้สิทธิ์เข้าแข่ง สอง ครั้ง
ๆ อืม
เป้าหมายก็คือต้องติด หนึ่ง ใน สิบห้า ให้ได้ เพื่อไปลุ้นรางวัลใหญ่คือ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ก็ประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาทไทยได้
โห รางวัลสูงมาก
ใช่ครับสูงมาก ทีนี้ครั้งแรกที่เขาแข่งเนี่ยเขาเขาตัดสินใจเสี่ยงหนักตั้งแต่เกมแรกเลยครับ ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า all in คือทุ่มเกือบหมดหน้าตักเลย
เกมแรกเลยเหรอคะ ใจถึงมาก
เกมแรกเลยครับ เขาลง banker ไป แปดแสน แล้วก็แบ่งอีกอย่างละแสนไปที่ side bet สองตัวที่เกี่ยวกับ Tiger
อือหือ
ลุ้นหนักเลย
แล้วผลคือ
banker ชนะ หก แต้มแบบว่าโป๊ะเชะเลยครับ คือชนะเดิมพัน banker ด้วย แล้วยังถูก side bet ตัวหนึ่งคือ Small Tiger ซึ่งจ่าย ยี่สิบสอง เท่า
โอ้โห
ยี่สิบสอง เท่า
คิดดูสิครับ จากทุนล้านเดียว เกมแรกจบชิปพุ่งไป สามจุดห้า ล้านทันที
สุดยอดเปิดตัวแรงมากจริง ๆ แต่แต่หลังจากนั้นคงเล่นระวังตัวขึ้นหรือเปล่าครับ มีชิปเยอะแล้ว
ใช่เลยค่ะ พอได้ชิปนำมาเยอะแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนแผนเลย เล่นแบบประคองตัว แทงแค่ขั้นต่ำห้าหมื่นไปเรื่อยๆ ทุกเกม
อ่าฮะ safe safe ไป
ใช่ค่ะ จนจบ หก เกมเนี่ย เขามีชิปอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้าน ได้อันดับ สิบสี่ พอดีเป๊ะ
โหเฉียดฉิวมากเกือบไปแล้ว แบบว่าหวุดหวิดสุด ๆ เลยครับ เกือบได้ไม่เข้ารอบ ทีนี้พอเขามีโอกาสครั้งที่ สอง คราวนี้ก็มาแนวเดิมอีกครับ
All in เกมแรกอีก
All in เกมแรกอีกแล้ว แต่คราวนี้เปลี่ยนฝั่งไปลง player เจ็ดแสน แล้วก็กระจายอีกอย่างละแสนไปที่ side bet สาม ช่องเลยที่เกี่ยวกับ Dragon
โห คราวนี้กระจายความเสี่ยงที่ side bet มากขึ้น
ใช่ครับ แล้วเหมือนเหมือนโชคเข้าข้างแบบสุดๆ เลยครับคราวนี้ player ดันได้ เจ็ด แต้ม ส่วน banker ได้ หก แต้ม
อ้าว เข้าเงื่อนไขเลยสิคะ
เข้าเป๊ะเลยครับ คือชนะทั้งเดิมพัน player หลัก แล้วยังถูก side bet ไปอีก สอง ตัว มี Small Dragon จ่าย สิบห้า เท่า แล้วก็ Dragon Tiger จ่าย สามสิบ เท่า
โห สามสิบ เท่า บวก สิบห้า เท่า
ลองคิดดูสิครับ เกมเดียวชนะทั้ง player ทั้ง side bet สอง ตัว ชิปรวมจากล้านเดียวกลายเป็น หกจุดหนึ่ง ล้าน
โอ้โห เหลือเชื่อ เกมเดียวจริง ๆ เหรอคะเนี่ย
เกมเดียวเลยครับ หลังจากนั้นก็ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วละครับ ชิปเยอะขนาดนี้
สบายเลยสิคะ
สบายเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็แทงขั้นต่ำ ห้าหมื่น ประคองตัวชิวๆไปจนจบ หก เกม เข้ารอบแบบคะแนนนำโด่งเลย
อืม เรื่องนี้มันสอนให้รู้เลยนะคะว่าการจะทำคะแนนให้สูงมาก ๆ ในทัวร์นาเมนต์บาคาร่าแบบนี้เนี่ย มัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทาย Player Banker ให้แม่นอย่างเดียวแล้วจริง
ครับ ไม่ใช่แค่นั้นแล้ว
ๆ แต่มันต้องอาศัยจังหวะ อาศัยโชคแล้วก็การตัดสินใจที่เด็ดขาดมาก ๆ ด้วยในการเลือกวางเดิมพัน side bet ที่มีตัวคูณโหด ๆ พวกนี้ ในเวลาที่มันใช่จริง
ซึ่งมันก็เพิ่มความซับซ้อนความตื่นเต้นให้เกมแบบโหมหาศาลเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันทำให้เกมน่าติดตามมากขึ้นเยอะเลย แต่สิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือว่า การมีอยู่ของ side bet ที่อัตราจ่ายสูงมาก ๆ พวกนี้เนี่ย มันมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของเกมบาคาร่าที่อาจจะกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดครับ
คือมันไม่ใช่แค่การเพิ่มความสนุกความเร้าใจนะ แต่มันอาจจะกำลังเปลี่ยนสมดุลระหว่างเรื่องของโชค กับเรื่องของกลยุทธ์ในเกมนี้ไปเลยก็ได้
และสุดท้ายจริง ๆ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะนำไปสู่ชัยชนะในเกมที่มันดูเหมือนง่าย ๆ แต่ก็แฝงไปด้วยความซับซ้อนแบบนี้ ทั้งโชค ทั้งกลยุทธ์ ทั้งการตัดสินใจในเสี้ยววินาที
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ว่า อะไรคือหัวใจสำคัญที่แท้จริงกันแน่